รวมทุกข่าวสารและรีวิวรถยนต์ใหม่จากทั่วโลก สำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรถกระบะในตำนานที่คนไทยทั้งประเทศต่างรอคอย นี่คือ Toyota Hilux 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดรถกระบะที่ถูกพัฒนาให้แข็งแกร่งกว่าเดิม ทันสมัยกว่าเดิม และตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของคนไทยได้อย่างครบถ้วน ทั้งการใช้งานเชิงพาณิชย์งานเกษตรงานก่อสร้าง หรือแม้แต่การเดินทางท่องเที่ยวในวันหยุดก็ทำได้หมดในคันเดียว Toyota Hilux เป็นชื่อที่อยู่คู่กับคนไทยมากว่า 50 ปี ตั้งแต่รุ่นแรกจนถึงวันนี้มันได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความทนทาน ความอึดและสมรรถนะที่ไม่เคยทำให้ผิดหวัง และในปี 2026 นี้ Toyota ได้ยกระดับ Hilux ให้เหนือกว่าทุกสิ่งที่ผ่านมาทั้งในด้านดีไซน์เทคโนโลยีสมรรถนะและความปลอดภัย เริ่มจากดีไซน์ภายนอกที่เปลี่ยนใหม่ทั้งคัน Toyota Hilux 2026 มาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์สปอร์ตทรงหกเหลี่ยม เสริมด้วยขอบโครเมียมสีดำด้านให้ความรู้สึกแข็งแรงและทันสมัย ไฟหน้า LED Matrix ดีไซน์ใหม่ที่ส่องสว่างชัดแม้ในสภาพอากาศเลวร้าย พร้อมไฟ Daytime Running Light แบบเส้นที่เพิ่มความหรูหราไฟท้ายแบบ LED เต็มระบบและล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วลายใหม่ที่ทั้งเท่และบึกบึน โครงสร้างตัวถังใหม่ของ Hilux 2026 ใช้เหล็กกล้าความแข็งแรงสูงแต่มีน้ำหนักเบาลงทำให้ขับได้มั่นใจและประหยัดน้ำมันมากขึ้น พร้อมการปรับจูนช่วงล่างแบบใหม่ที่ให้ความนุ่มนวลกว่ารุ่นก่อน ขณะเดียวกันยังคงความหนึบแน่นเมื่อขับทางขรุขระหรือเข้าโค้งด้วยความเร็ว ภายในห้องโดยสารโตโยต้าได้ยกเครื่องใหม่ทั้งหมด Hilux รุ่นใหม่นี้ให้ความรู้สึกหรูหราและสปอร์ตในเวลาเดียวกัน แผงคอนโซลดีไซน์ใหม่พร้อมวัสดุบุนุ่มรอบคัน หน้าจอสัมผัสขนาด 12.3 นิ้วพร้อมระบบอินโฟเทนเมนต์รุ่นใหม่ของโตโยต้าที่เชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบนำทางแบบเรียลไทม์ที่ช่วยให้คุณวางแผนเส้นทางได้แม่นยำยิ่งขึ้น เบาะหนังแท้ดีไซน์ใหม่รองรับสรีระได้อย่างดีเยี่ยม มีระบบระบายอากาศและระบบอุ่นเบาะสำหรับผู้ขับขี่และผู้โดยสารด้านหน้า หลังคามูนรูฟแบบพาโนรามาเพิ่มความโปร่งสบาย ช่องเก็บของและพื้นที่จัดเก็บรอบห้องโดยสารออกแบบใหม่ให้ใช้งานสะดวกยิ่งขึ้น และยังมีช่องชาร์จไฟ USB ทั้งด้านหน้าและด้านหลังรวมถึงแท่นชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายที่บริเวณคอนโซลกลาง หัวใจของ Hilux 2026 คือเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.8 ลิตรรุ่นปรับปรุงใหม่ให้กำลังสูงสุด 204 แรงม้าและแรงบิดมหาศาลถึง 500 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดที่ถูกพัฒนาให้ตอบสนองได้ดีขึ้นกว่าเดิม พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะ 4WD ที่สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ตามสภาพถนน เช่น Normal Eco Power Snow และ Off-Road นอกจากนี้ยังมีระบบ Crawl Control และ Hill Descent Assist ที่ช่วยให้การลุยทางชันหรือทางขรุขระเป็นเรื่องง่ายและปลอดภัย แต่จุดเด่นที่สุดของปีนี้คือการมาของ Hilux Hybrid ซึ่งผสมผสานพลังของเครื่องยนต์ดีเซลเข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้า ทำให้ได้ทั้งแรงบิดที่ทรงพลังตั้งแต่รอบต้นและความประหยัดน้ำมันมากขึ้นกว่าเดิมถึง 20%ระบบไฮบริดใหม่นี้ยังช่วยลดการปล่อยคาร์บอนทำให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น เหมาะกับยุคที่คนไทยหันมาใส่ใจโลกและค่าใช้จ่ายในการใช้งานในระยะยาว ด้านความปลอดภัย Hilux 2026 ไม่แพ้ใครเพราะมาพร้อม Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่รวมฟังก์ชันช่วยเหลือการขับขี่แบบจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้าและเบรกอัตโนมัติ Pre-Collision System ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบช่วยรักษาเลน Lane Tracing Assist ระบบอ่านป้ายจราจร Roadside Assist และกล้องมองรอบคัน 360 องศาพร้อมเซ็นเซอร์รอบตัวรถ กระบะท้ายของ Hilux 2026 ถูกออกแบบใหม่ให้แข็งแรงและใช้งานสะดวกขึ้น ฝาท้ายกระบะมีระบบเปิดปิดแบบ soft drop ลดแรงกระแทกพื้นกระบะบุวัสดุกันรอย และมีช่องเสียบปลั๊กไฟ 240V สำหรับใช้กับเครื่องมือไฟฟ้าในพื้นที่ห่างไกล นอกจากนี้ยังมีระบบไฟเลดส่องสว่างในกระบะท้ายเพื่อให้ใช้งานได้สะดวกในเวลากลางคืน ไม่เพียงเท่านั้นโตโยต้ายังเพิ่มรุ่นแต่งพิเศษ GR Sport สำหรับสายลุยที่มาพร้อมกันชนสไตล์สปอร์ตล้ออัลลอยขนาดใหญ่ขึ้นและช่วงล่างพิเศษที่พัฒนาโดยทีม Gazoo Racing เพื่อการขับขี่ที่มั่นใจทั้งบนถนนและทางออฟโรด Toyota Hilux 2026 ไม่ได้เป็นเพียงรถกระบะสำหรับใช้งานเท่านั้น แต่มันคือเพื่อนคู่ใจของคนทำงาน และเป็นสัญลักษณ์แห่งความแข็งแกร่งของคนไทยในทุกยุคทุกสมัย ไม่ว่าคุณจะอยู่ในเมืองใหญ่เส้นทางภูเขาหรือพื้นที่ห่างไกล Hilux ก็พร้อมพาคุณไปได้ทุกที่ด้วยความมั่นใจและสไตล์ที่เหนือระดับ และแน่นอนถ้าคุณเป็นคนที่รักการเดินทางชอบความท้าทาย และต้องการรถที่ทั้งลุยได้ทนได้และขับสบายได้ในชีวิตประจำวัน Toyota Hilux 2026 คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบที่สุดในตอนนี้ แล้วคุณล่ะคิดอย่างไรกับ Hilux รุ่นใหม่คันนี้ คอมเมนต์บอกเราได้เลยว่ารุ่นนี้เหมาะกับคุณหรือไม่และคุณอยากเห็น Hilux Hybrid มาวางขายในไทยเร็วๆนี้หรือเปล่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง RideRadar เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆจากทั่วโลกเพราะที่นี่คือช่องที่รวมทุกเรื่องราวของรถยนต์ที่คุณต้องรู้ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้ากับรถยนต์รุ่นต่อไปที่เราจะนำมาเปิดเผยก่อนใคร RideRadar ที่ซึ่งทุกการเดินทางของคุณมีความหมาย